ผู้หญิงคนนี้นะครับ เธอทำงานที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เธอมาโพสต์ลงใน Facebook ถามโซเชียล เธอถามว่าเนี้ยเนี่ยไอ้เหล็กอันนี้เห็นไหมมีใครรู้ไหมว่ามันคืออะไร เธอก็เล่าฮะ ฉันนะไปกินมาขนมจีนปลาดุก เสร็จแล้วก็เจ็บคอ เจ็บคอเสร็จก็หาหมอ มันตรวจไม่เจออะแต่พอหมอเอ็กซเรย์ปุ๊บ มันเจอไอ้เหล็กอันนี้สิเธอ มันปักลงไปครับ ฟันกรามซี่ในสุด
เป็นแนวเดียวกับรากฟันเราเลย
คนก็เม้นกันเต็มเลย รวมถึงเพื่อนเธอด้วยนะครับ บอกว่า เอ๊ะ โดนคุณไสยหรือเปล่า เธอก็บอกแวบหนึ่งก็แอบคิดนะว่าเออใช่ไหม แต่คิดไปคิดมาเธอไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ฮะ ล่าสุดเธอฮะ ไปคุยกับรุ่นพี่ที่เป็นพยาบาลแผนกผ่าตัดครับ บอกพี่พี่พี่เคยเห็นไหมไอ้เหล็กอันเนี้ยมันอะไร พี่คนนี้ถามเลย เฮ้ย เคยทำฟันไหมเออคิดไปโอ้เคย
ค่ะ
15 ปีที่แล้วฮะผ่าฟันคุดเป็นไปได้นะครับว่าคุณหมออาจจะลืมเข็มเย็บไว้ในเหงือกหรือไม่
อันนี้เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐาน